พร้อมนะ
สู้ๆนะ
ดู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 
ไหน
mini heart ยังไงเรา
เอ้ยอะไรนะเจอไหมเจอไหมสรุป
เราเจอนี่ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
วันนี้นะอากาศดีจังเลยวันนี้เราว่านะเราอะมานอนอาบแดดพักผ่อนสักหน่อยดีกว่า สบายมากเลยอะ
ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลยเนี่ย ร้อนมากเลยเนี่ยร้อนจนตับจะแตกอยู่แล้ว ให้ตายเถอะโอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนี่ยใครบอกว่าเย็นร้อนมากโอ้ยแล้วนี่นะเราขึ้นมาหาอาหารตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรให้เรากินเลยโอ้ยทำไมวันนี้มันแย่อย่างนี้เนี่ยร้อนก็ร้อน เอ้ยไม่มีอะไรกินด้วย โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
เธอ
ว่าไง
จำเราได้ไหมจำเราได้ไหม
อ๋อใครอะ
อะจำได้จริงเหรอเพื่อนสมัยเด็กไง
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อชื่ออะไรอะ
ชื่อกัสไงชื่อโฟกัสไง
ไม่ อ๋อโฟกัสเหรอ
ชื่อฟิล์มใช่ไหม
เอ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้โหเป็นไงเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
จำได้จำได้โอ้โห
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
โอ้โห
เรานี่ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
โอ้ยเรามาหาอะไรกินแถวเนี้ยยังไม่เจอเลยเนี่ยขึ้นมาตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเธอล่ะขึ้นมาทำอะไร
อ๋อเราอะเหรอเราอะมาอาบแดดเห็นว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลยอะ
โอ้ยดีตรงไหนเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วว่าแต่เธอมาหาอะไรกินใช่ไหม
ใช่
งั้นฉันขอมาหาด้วยได้ไหมอะ
ก็ เอาสิเอาสิแต่คงไม่เจออะไรหรอกเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีอะไรอะเราหามาตั้งชั่วโมงนึงแล้ว
งั้นเธอลองหาให้ฉันดูก่อนสิเผื่อฉันจะได้หาตาม
โอ้ยมันไม่มีอะไรหรอก
มาหาให้ฉันดูหน่อยสิ
โอ้ย โอ้ย
อ๋อจะหาอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่เอามือจับเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจอ
ได้สิ
โอ้ยไอได้ปลาด้วยอ่ะ นี่มันปลาตัวแรกเลยเนี่ยที่จับได้เนี่ย
เฮ้ยฉันขอดูหน่อยสิ
โอ้ย อันนี้ดู
โอ้ โอ้ชอบไปงั้นฉันว่านะฉันขอลองด้วยดีกว่า
ได้แต่ว่าเธอจะทำได้เหรอเพราะว่าปลามันกว่าจะหาได้นะ เราเนี่ยกว่าจะหาได้นี่ตั้งครึ่งชั่วโมงนะรู้ไหม
เธอเราจะตกเรือแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
ไว้
เฮ้ย
ได้แล้ว
อะไรเนี่ย โอ้ยตกได้ปลาตัวยักษ์ไม่น่าเชื่อ
จริงด้วย
อุ้ย
ดูนี่สิ
เอาคิดว่าปลาแถวนี้มันน่าจะมีแต่ปลาตัวเล็กนะเนี่ย อุ้ยเธอนี่ดวงดีมากเลยเนี่ย
ดูสิมันดิ้นไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ย
เธอเอ้าเธอ
เราสลบไปอ่ะ จะไว้จะไว้จะไว้เราจะไว้จะไว้ เธอสู้กับมันเธอสู้กับมันสู้มันสู้มันครั้งที่แล้วก็สู้จระเข้ไปแล้วครั้งนี้เธอสู้กับปลาตัวนี้สู้เขาสู้เขา ว้าว เอ้ย
เฮ้ยเธอ
ฮะ
มันนิ่งแล้ว
อ๋อเขาง่วงหรือเปล่า หัดเนี่ย โหเธอเนี่ยนะโชคดีจริงๆเลยเนี่ยจับได้ปลาตัวใหญ่ยังไม่น่าเชื่อ
โอ้แน่นอนส
อุ้ยแต่เราจับมาตั้งชั่วโมงนึงได้แค่ปลาตัวเล็กเองอ่ะโอ้โห
ิ โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เราว่าเธอนี่ดวงดีมากเลยนะเนี่ย เราว่าเนี่ยเราดวงไม่ค่อยดี เอางี้ไหม
ฮะ
เราว่าเราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าเธอเนี่ยจะดวงดีตลอด งั้นเรามาแข่งกันไหมว่าใครดวงดีกว่ากัน เอาว่าเอาเปล่าเอาว่าน้องสาว
อ้าวเอาสิแล้วว่าแต่เราจะแข่งอะไรกันอะ
เออ แข่งอะไรกันเหรอ อ๋อแข่งอันนี้ไหมเนี่ยนะพอดีว่าในเมืองใต้น้ำเราเนี่ยเราได้ข่าวมาว่าแถวเนี้ยมันมีไข่มุกอยู่
จริงเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเราได้ไข่มุกมานะเราเนี่ยต้องรวยแน่ๆเลย
จริงด้วย
งั้นเอางี้เราขอหาก่อน
ได้เชิญเลย
พร้อมนะ
สู้ๆนะ เฮ้ย จะได้ไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็นโอ๊ยเฮ้ย ได้ไข่มุกหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
อะไร
เราเจออะไรบางอย่างเลยอ่ะ
อะไร
ดูสิ ดู
ไหน
mini heart ยังไงเรา
เอ้ยอะไรนะเจอไหมเจอไหมสรุป
เจอนี่ เป็นไง นี่อุ้ยเราก็โชคดีเนี่ย ผมไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
งั้นเราว่า
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เราขอลองหาบ้างได้ไหมอ่ะ
เอาสิ
มางั้นเราขอดำหาเลยนะ
เอาสิหนึ่ง
ขอเดาก่อนนะว่าไข่มุกอยู่ตรงไหนแต่ว่าอยู่ตรงนี้แน่นะแป๊บนึงนะ
ลองไปหาดูลองไปหาดู หุยดำไปนู่นแล้วเนี่ยนะเมื่อกี้เราดำน้ำมาไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยเจอแค่เม็ดเดียวเฮ้ยดวงไม่ดีหรอกก็แค่โชคดีแค่ตอนนั้นแหละ
มาแล้ว
คงไม่ดวงดีตลอดว่าไงเจออะไรไหมล่ะ
เรามาแล้ว เราเจอ
เจออะไร
ไข่มุกไง
บ้าหรือเปล่าไม่มีหรอกเธอก็ดวงดีเกินนะถ้าเกิดเธอเจอ
งั้นถ้าเกิดเธอเชื่อใช่ไหม นี่
อุ้ยอะไรเนี่ย
นี่มันไข่มุกนี่นา
อุ้ยนี่เธอก็กลายเป็นมหาเศรษฐี ในอะไรดีอะ
ไง
ใช่แล้วอะว่าเธอต้องรวยมากแน่เลยอะอุ้ย
ใช่ เธอไม่ต้องตื่นเต้นไปนะงั้นฉันว่าฉันแบ่งให้เธออันหนึ่งละกัน
อุ้ย
อันนี้ฉันเห็นเธอชอบสีฟ้า
เธอใจดีเหมือนกันนะเนี่ยรู้ได้ไงว่าเราชอบสีฟ้า
ใช่ โอ้ก็ตัวเธอสีฟ้า อุ้ยนี่ผมเธอสิ
ใช่เหรอ
ผมเธออย่างนั้นอ่ะ
ทำไมมันเป็นยังไงอะ เรามองไม่เห็น อุ้ยแต่ขอบคุณเธอมากๆนะเนี่ย อุ้ย
อืม
เราว่านะเจ้าโฟกัสเนี่ยดวงดีชะมัดเลยเนี่ย ว่าแต่โฟกัสนี่คือใครเนี่ยเพื่อนสมัยเด็กเราเนี่ยโฟกัสเพื่อนเราที่มีนะมีตั้ง10 กว่าคน
เธอจำเราไม่ได้จริงๆแล้ว
จำได้นี่โฟกัสนี่ไง
โฟกัสที่สวยที่สุดในห้องใช่ไหม
ใช่
เราแน่นอ
โฟกัสไหนเนี่ยไม่จำ
น
เราดีใจนะเนี่ยที่เธอแบ่งให้เราใจดีมากเลยเนี่ยอุ้ยอย่างนี้เราก็รวยแล้วขอบใจมากนะ โฟกัสคนนี้นี่ดวงดีจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยเราว่านะเราต้องลองพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเฮ้ยนี่โฟกัส
ว่า
เราว่านะเราลองมา แข่งกันอีกทีไหมว่าใครดวงดีกว่าในครั้งนี้เราลองมาหาสาหร่ายทะเลไหม
แข่งกันอีกที อะไรอุ้ยเอาสิ
ใช่ แถวนี้นะสาหร่ายทะเลเนี่ยอร่อยมากๆเลย
เยอะมากด้วยใช่ไหมล่ะฉันก็เคยได้ข่าวเหมือนกัน
ใช่งั้น เรามาลองดำหากันดูไหม
อ่ะได้งั้นฉันให้เธอก่อนเลยละกัน
ขอบใจมาลองดูคนบ้าจะดวงดีเสมอไปเราเนี่ยต้องดวงดีไป
เฮ้ยเธอไหวไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่บอลขึ้นมาต่อสู้กับสาลายอยู่ข้างล่างเหรอเนี่ย ออกกำลังงมหาอยู่ มายังเธอมายัง
เฮ้ย นี่เราได้แล้ว นี่โอ้
ว้า
ย สาหร่ายของเรา เย้ โอ้โหได้มาเยอะมากเลยเนี่ยแถมยังยาวอีกโอ้โห นี่โอ้ my god
อุ้ยเธอดวงดีมากเลยอ่ะ
มิสแกนใช่เป็นไง
อุ้ยเธอดวงดีมากเลยอ่ะงั้นเราว่านะ
<laughs> ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
เราขอลองหาบ้างดีกว่า
เอาสิ
เราอยากดวงดีเหมือนเธอจังเลยงั้นเรางมหาเลยนะ
เอาสิ <laughs> เราว่านะสาหร่ายทะเลไม่มีอีกแล้วเพราะเราเนี่ยเก็บมาหมดแล้ว <laughs> อย่างอะ อุ้ย อุ้ย นั่นมัน
ช่วยด้วย
อุ้ย อุ้ย
เรามาแล้ว
อุ้ยนี่มันสาหร่ายที่หายากที่สุดในโลกนี้
เป็นไงของเราแผ่นใหญ่ยาวด้ว
โอ้ อะไรเนี่ยทำไมเธอตรงนี้ขนาดนี้เนี่ย
ย แน่นอนอยู่แล้ ว
โอ้ยให้ตายเธอโอ้ยโฟกัสคนนี้ดวงดีจริงๆด้วยอ่ะ
อ่ะใช่แล้วเรานะดวงดีอยู่แล้วแล้วเชื่อยังหรอว่าเราอะดวงดี
โอ้ยเราเชื่อแล้วอุ้ย โฟกัสดวงดี ตอนสมัยเรียน เราจำได้แล้วโฟกัสที่ชอบตดเหม็นใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่
เอาไม่ใช่เหรอจำไม่อยู่ดีจำไม่ได้อะเอา ก็จะจำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เธอหรือเปล่าตดเหม็นน่ะ
เธอเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียน แฟมิลี่แก๊งน่ะ
ฮะแฟมิลี่แก๊งเราเรียนโรงเรียนแฟมิลี่กังเธอโฟกัสไหนเนี่ย จำไม่ได้เลยเราเรียนคนละโรงเรียนกัน
เธอ จำชื่อโรงเรียนไม่ได้หรือเปล่า
ไม่เธอจำชื่อฉันผิดโรงเรียนเราอยู่ข้างๆกัน อะไรของเธอเนี่ยโอ๊ย
เธอจำไม่ได้จริงๆหรอ
อะไรของคนนี้เนี่ย
ก็ที่เราไปที่ชานมไข่มุกกี้กันตอนเลิกเรียนบ่อยๆไง
ชานมไข่มุก จำได้แล้ว ตอนนั้น ที่เขาเลี้ยงเราเธอเลี้ยงเราใช่ไหม
ใช
เอาต้องบ่อกไม่ใช่สิ
ใช่
เอาใช่เหรอ คนนั้นนี่เองอ่ะเป็นไงมาไม่เจอกันนานโอ้โหโตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ เธอทำเป็นสาวขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ขอบใจ
เธอฉันว่านะตอนนี้มันก็เย็นแล้วอะงั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนกันงั้นไม่ต้องไปเจอกันนะ
โอเคโอเค
กลับบ้านให้ดี
เจอกันนะฟิล์ม
ไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบาย สงสัยบ้านเราจะอยู่ใต้น้ำมั้งเนี่ยงั้นเรากลับบ้านเราดีกว่า บ๊ายบายนะ
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน